เฮ้ยดันวะ เออไซโลวะนี่ สาม อืม ไซส์สาม ขากล้องเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยว ใจเย็นวะ อ่าใจเย็นใจเย็น สลิงไง โอ้ เออ กิปเปอร์ไม่ใช่วะ ทะลุให้
จับสลิงนึกจับสลิงไม่จับสาย บ้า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  จับสลิงเลย เนี่ยเดี๋ยว
หนึ่งสอง งีตั้ม
นี่
ยอดครับ
รู้ไม่เห็นรู้จะขับมาบอกดูไหม
สองมั้งนี่
สาม
สามเนาะ
สองกว่าสอง ไม่สองก็สามอ่ะ หาสรุป น่าสรุป
ทะลุเองไหมทะลุ
ได้งัดสมใจ
นี่ท่านผู้ชมครับ
โน่กี่เปิด
เอามาแล้วหนึ่งแต้มครับ
มันเอาหนึ่ง
ไม่อยู่หรอกไม่ต้องคีบหรอก
ใสสวย
ใส่สวย
แต่อยู่บอกบองตัวห้องหน่อย
ฮะ
เราเราคุยกันนี่แต่ง โอ้ได้งัดกันแล้วครับคนละดอก
อืม เดี๋ยว ขอถ่ายรูปแป๊บนะครับ ผู้ชมครับ วันนี้หนึ่งแต้ม ตัวแรกของวันนี้นะครับ
ไซส์ไซส์สอง
ไซส์สอง
กว่า
สองเกือบสามนะครับ
เออ
วันนี้หมานมาเมื่อวานแห้วครับ ไม่ได้สักตัว
วานขาดวานขาด
ครับผม เมื่อวานขาดหลายตัวเลย ครับผมก็ พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จะล่าต่อไปครับ โอเคครับผม